ดั่งนกฟีนิกซ์แห่งทุ่งหนามกาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายใสชื่อว่า เนินรุ่งอรุณมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าอินทรเขาเติบโตมาท่ามกลางความฝันอันยิ่งใหญ่และความรักของครอบครัวธรรมดา อินทรเป็นคนมีความสามารถ ช่างคิด ช่างฝัน และเปี่ยมด้วยความกล้า เขาตั้งใจว่าจะสร้างกิจการของตัวเอง และกลายเป็นผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนรอบตัวเมื่ออายุได้ ยี่สิบห้า ปี อินทรเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ที่ใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรท้องถิ่น พร้อมแนวคิดใหม่ในการเสิร์ฟเครื่องดื่มและเปิดพื้นที่ให้เยาวชนมาแสดงความสามารถ ทุกอย่างเหมือนจะไปได้ดีในช่วงปีแรก ชื่อเสียงของเขาเริ่มกระจายออกไป จนสื่อท้องถิ่นยังมาทำข่าวแต่และวิทยุ โชคชะตาก็พลิกผันในปีที่สอง เศรษฐกิจเริ่มถดถอย ลูกค้าเริ่มหาย คู่แข่งใหญ่เข้ามาเปิดร้านใกล้กัน ซ้ำร้ายหุ้นส่วนของเขายังถอนตัวแบบไม่ทันตั้งตัว อินทรกลายเป็นหนี้สินกว่า หนึ่งล้านบาท ภายในเวลาไม่ถึง สาม เดือน ร้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเริ่มเงียบงันผมล้มเหลวแล้วจริงๆใช่ไหม เขาถามตัวเองในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ขณะที่ยืนมองไฟหน้าร้านที่ดับไปเพราะค่าไฟค้างจ่าย และในวันนั้นเองที่เขาตัดสินใจปิดร้านชีวิตหลังจากนั้นของอินทรเต็มไปด้วยความเงียบ เขาย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ไม่มีเงิน ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีใครพูดถึงอีกต่อไป แม้แต่เสียงหัวเราะของตัวเอง เขาก็ลืมไปแล้วว่าเคยเป็นอย่างไรจนกระทั่งวันหนึ่ง อินทรได้เดินผ่านทุ่งหนามหลังบ้านเก่าของเขา ที่ซึ่งเมื่อเด็กๆเขาเคยวิ่งเล่น เขาเห็นนกตัวหนึ่ง บาดเจ็บที่ปีก พยายามกระพือบินแต่ก็ล้มลงกับพื้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มันไม่หยุด ทำไมเจ้าถึงยังไม่ยอมแพ้ อินทรพึมพำและคำถามนั้น กลับมาสะท้อนตัวเขาเองเขาเริ่มลุกขึ้นมาอีกครั้ง อ่านหนังสือ เรียนรู้ใหม่ ทำบัญชีเก่าเพื่อเข้าใจความผิดพลาด โทรไปขอโทษลูกค้าเก่า เขียนโพสต์บอกเล่าความล้มเหลวของตนเองอย่างซื่อตรง และวันหนึ่ง โพสต์นั้นก็ถูกแชร์ต่อออกไปนับแสนครั้งคนเริ่มพูดถึงเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะผู้ที่เคยประสบความสำเร็จแต่ในฐานะคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นได้อย่างกล้าหาญเขาไม่ได้กลับมาเปิดร้านเดิม แต่เขากลายเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านธุรกิจเล็กๆแก่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เขาเขียนหนังสือเรื่อง ล้มให้ถึงดิน แล้วลุกให้ถึงฟ้าที่ติดอันดับขายดีอินทรไม่ใช่ตำนาน แต่เขาคือชีวิตจริงที่คนทั้งเมือง เนินรุ่งอรุณรู้จักและทุกปีในวันครบรอบที่เขาปิดร้าน อินทรจะจุดเทียนเล่มเล็กๆไว้หน้ากระจก และพูดว่าขอบคุณวันที่ตกต่ำที่สุด ที่ทำให้ฉันรู้จักตัวเองมากที่สุด